ประกันภัยเป็นสิ่งที่สวยหรู แต่ประชาชนนะที่มีประกันภัยก็ไปตีความหมายผิดๆกันเยอะแยะเลย ประกันภัยมีตั้งหลายแบบ แล้วแต่วงเงินที่คุณจะซื้อนะเบี้ยประกันภัยตั้งแต่นะพันบาทยันเป็นล้าน ยกตัวอย่างรถรถเก๋งหนึ่งคัน รถเก๋งหนึ่งคันสามารถซื้อประกันประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทสาม สองบวกสามบวกได้ทั้งนั้น มันอยู่ที่ กำลังคุณที่จะมีเงินจ่ายไหมนะอย่างน้อยๆไม่มีเงินจ่ายไปสามก็ยังดีนะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนนะนะมองว่า ประเภทหนึ่งมันคุ้มครองครอบจักรวาลไม่ใช่ สองก็เหมือนกันสามก็เหมือนกันสองบวกสามบวกหรือไปสามเหมือนกันหมดเลย มีเงื่อนไขของมันนะครับนะ การประกันภัยก็คือเขาจะเขียนว่าเป็นการประกันภัยอุบัติเหตุ ไม่ได้เกิดจากการเจตนาหรือจงใจ เช่น คุณซื้อประกันประเภทหนึ่ง คุณไม่มีแบบขี่ ก็ไม่รับผิดชอบละแต่ไม่แบบขี่ยังไม่รับผิดชอบต่อตัวรถเท่านั้นเอง คุณไปชนคนไปชนทรัพย์สินก็ยังคุ้มครอง หรือ คุณเห็นข้างหน้า น้ำท่วม ซึ่งหน่วยงานราชการมาปักป้ายว่าข้างหน้าเนี่ยน้ำท่วมหนึ่งเมตร คุณมีประเภทหนึ่งมีชั้นหนึ่ง คุณก็ยังฝ่าไปนั่นคือเป็นการเจตนา พอฝ่าไปปุ๊บเนี่ยนะนะเครื่องพัง นะ รถเสีย อันนั้น ไม่คุ้มครองละ เพราะข้างหน้าเขาปักป้ายว่ามันลึกหนึ่งเมตรอ่ะ คุณเจตนาฝ่าไป แต่ถ้าเกิดไม่มีป้ายแล้วคุณไม่เคยมาถนนเส้นนี้คุณก็อาจจะนึกว่าเออมันคง ตื้นๆอ่ะก็ฝ่าไปเราไปจมน้ำอันนั้นคุณไม่ได้ตั้งใจประกันภัยก็รับผิดชอบเพราะฉะนั้นประกันภัยจะไม่รับผิดชอบก็ต่อเมื่อคุณเจตนาหรือเจาะจง นะ ซึ่งมีเงื่อนไขปฏิเสธเยอะแยะเลยคุณได้อ่านกรมธรรม์ยังนะเมา ไม่แบบขี่ นะขับรถขณะนี้นะเจตนาหรือจงใจเพื่อให้เกิดเหตุอันนั้นไม่คุ้มครองหมดเลย เพราะฉะนั้นยืนยันนะประกันภัยคือประกันอุบัติเหตุ ไม่จะเกิดจากการเจตนาหรือจงใจ เพราะฉะนั้นก็ประกันภัยก็จะแบ่งออกมา อีกหลายประเภทนะประเภทหนึ่งก็จะคุ้มครองทั้งรถคุณ รถไฟไหม้นะสูญหาย คุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอกทรัพย์สินบุคคลนอก สองบวกหรือสามบวก ก็คุ้มครองแค่ประเภทสองแล้วใส่บวกเข้าไป สองบวกก็คือคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอกทรัพย์สินบุคคลนอกแล้วก็บวกด้วยไฟไหม้รถหายและตัวรถด้วย สามบวกก็คือประเภทสามเนี่ยแล้วใส่คำว่าบวกไป นะเรื่องเรื่องเราเรียกว่าไปไม่น่า ก็จะคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอกทรัพย์สินบุคคลนอกแล้วก็บวกด้วยรถคุณแต่ไม่ว่าจะเป็นสองบวกหรือสามบวกมีเงื่อนไขย่อยๆว่าต้องรถต่อรถชนกันถึงคุ้มครอง นี่คือปลีกย่อย ซึ่งก็อยากให้ผู้ที่ซื้อประกันภัยเรียนรู้ ว่ามีการคุ้มครองอะไรเงินคุณจ่ายไปเนี่ยนะมันคุ้มไหม บริษัทกจ่ายเบี้ย สามพัน คุ้มครองหนึ่งล้านกับบริษัทขอจ่ายเบี้ย สามพัน คุ้มครองสองล้านนะเลือกเอา เพราะฉะนั้นโบรกเกอร์มีบทบาทเป็นผู้ชี้ช่องเป็นผู้แนะนำปรึกษาเราสิครับเราเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้น ประกันภัยหรือว่ารถยนต์ต้องศรีกรุงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราบอกได้เลยว่าเราคือมืออาชีพนะคุณอย่าไปเข้าใจผิดว่ามันเหมือนเหมือนกันหมด ไม่งั้นก็จะมีประเภทหนึ่งสองสามไว้ทำไมมีแต่ละบริษัทเอาไว้ คุ้มครองต่างกัน เพราะฉะนั้นความรู้ของประชาชนที่ต้องเรียนรู้ก็เรียนรู้จากพวกเราซึ่งเป็นมืออาชีพเราก็จะบอกพวกคุณว่าบริษัทไหนดี หลักเกณฑ์คือเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยม นะซื้อผ่านเรานะครับศรีกรุงโบรกเกอร์นะบริการตลอดเวลาครับขอบคุณครับ